กำลังช่วงวอร์มกันอยู่นะครับมา สักครู่นะฮะจะมีการแข่งขัน วันนี้ ดีเจหนุ่ยกำลังไปเตรียมของ <laughs>
เยอะหมดเลยวะซื้อมัน
มีแบบบุฟเฟ่ต์
เอาละครับมาเจอกันต่อในรอบต่อไปครับ
นี่เป็นรายการอะไรครับพี่
รายการฟ้าประทานครับ
ฟ้าประทานครับนี่คือ
ครับผมครั้งที่หนึ่งฮะ
ใครเป็น
ใครคนจัดก็อยู่ตรงนี้ฮะ
คือหน่วยงานไหนครับ
หน่วยงานอินดี้ครับไม่มีหน่วยงานไหนทั้งนั้นครับจัดกันเองครับ
อ๋อหน่วยงานของ
ก็ร่วมกับเทศบาลเมืองแพร่
สำหรับคู่นี้นะครับบ้านประชุม
อ๋อ
บี
คือคืนนี้นี่คือแบบจัดแบบให้ได้ถ้วยเลย
ถูกต้องครับ
บ้านประชุมเอนะครับ
วันเดียวจบครับ
คืนนี้นะ วันเดียวจบ
โถสองนะครับ
วันเดียวจบเลย
น็อกเอาท์เลยน็อก
พบกับ
น็
เอาท์เลย
บ้านกวาว
อกเอาท์น็อกเอาท์รอบนี้น็อกเอาท์เลยครับ
แล้วตอนนี้เหลื
แพ้ตกรอบทันที
อกี่ทีมครับพี่
ตอนนี้เป็นการแข่งขันในรอบ8 ทีมครับผม
ผู้ชนะนะครับก็เชิญต่อไปนะครับ สำหรับผู้แพ้ก็
ใครชนะก็เข้ารอบ 4 ทีมเมื่อกี้ได้ไป1ทีมแล้วนะครับ
นะครับข้างสนามนะครับ
ก็เป็นทีมของโค้ชหนุ่มฮะ
ดื่มเบียร์ต่อไป
ครับแล้วมีทีมกันไหนบ้างพอจะทราบไหมครับพี่
นี่ฮะ มีทีมยังไงนะ
มันมีทีมอะไรมั่งตอนนี้
ทีมอะไรมั่งที่เข้ารอบมาผมไม่ทราบเลยเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้จับสลากเลย
<laughs>
แล้วก็เราก็แรนดอมไปเรื่อยๆนะ
อ่า
ต้นเอกวิวัฒน์โอเค
เออนี่ก็งั้ นอีกคืนนี้ก็เหลืออีกสามคู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สามคู่
สามคู่รอบ4อีกอะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้ผ่านไปแล้วใช่ไหม
รอบ 8รอบ8 4 คู่ รอบ 8
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
นี่แข่งรอบ8อยู่
อ่า
รอบ8มี4 คู่
แปดทีม ก็สี่คู่
แล้วรอบ4ก็2คู่รอบชิง
ใช่เมื่อกี้ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ก็เหลืออีกสามคู่
ใช่ นั่นนะ แข็งขนาด
แล้วก็ ตัดอีกสอง
ทีมโน้นก็ไม่ใช่ธรรมดานั่นหนึ่งนะอาร์มพี่จวบออยนะก็ถือว่า สู้ได้อยู่นะ ทีมโน้นก็แข่งได้ประจบวงเงินนะ <laughs> มาเดี๋ยวเจอกันต่อครับ
ช่วยเก็บตะกร้อหน่อยนะครับ สำหรับ ท่านว่างๆนะครับ
เอาละครับมาชมเกมกันต่อครับในรอบ8ทีมสุดท้ายในคู่ที่2ครับคู่นี้ก็พบกันระหว่างบ้านกวาวครับ จะพบกับ ทีม บ้านประชุมครับโอ้โห คู่นี้ผมบอกว่าสูสีครับ ในรอบ8ทีมไม่มีทีมไหนอ่อนสักทีมเลยนะครับผมบอกเลยการตีว่ามีความมันแน่นอนฮะ ถ้าเป็นไก่ย่างก็ระดับ5ดาวเลยทีเดียวฮะ
วิเชียรบุรีไม่ได้เหรอ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีก็นู่นนั่นนั่งอยู่ตรงนั้นน่าจะตกรอบไปแล้วนะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีพี่บุญส่งฮะ
ครับผลการเสร็จสิ้นนะครับคู่นี้นะครับทีมบ้านกวาวเป็นฝ่ายส่งลูกผู้เล่นนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ
บ้านกวาวหรือบ้านกวาง
วาวกวาว
ตรงไหนวะ
นี่ เลยบ้านเราไป
0-0
อ๋อ
0-0ครับเริ่มเกมการแข่งขันนะเอาไปจบวงเงินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเอกวิทย์โยกมาสวยเจ้าต้นฟาดลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับ
บ้านกวาวได้แต้ม
ปทุมเหมืองหม้อใช่ไหม
ทักทายกันไปก่อนเลยลูกนี้ฟาดติดเทปไปก่อนครับแต้มแรก จบวงเงินฮะ เอาไปดูเกมเสิร์ฟของพี่จวบครับ เสิร์ฟมาลูกนี้หน้าซ้ายอีกแล้วโอ้โหเปิดแตกโอ้แต่ยังตามไปเล่นได้แก้ไขลูกนี้ได้อยู่แต่เจ้าออยเก็บได้ยกขึ้นมาสวยเจ้าอาบฟาดลูกนี้โอ้โหเอกวิทย์เปิดแรกดียกสองขึ้นมาฟาดคืนไปโอ้โหลูกนี้ออกเลยครับ
ที่สอง บ้านกวาวได้แต้ม
โอ้โหไล่กันมันครับไล่กันมันเอาแล้วความมันเกิดขึ้นมาแล้วครับระดับ5 ดาวไก่ย่างเลยนะครับลูกนี้
2-0
2-0ครับมา ได้ทีมแรกไปแล้วนะสำหรับรอบ4ทีมเอาว่าเปิดได้สวยเอกวิทย์ยกมาเจ้าต้นฟาดลูกนี้โอ้โห แต่เป็นหน้าซ้ายเอาแล้วเสียงโห่ฮาเริ่มมาเลยครับโอ้โห
หนึ่งได้แต้ม
นี่ครับเสียงกองเชียร์เริ่มมาแล้วครับแต่ละทีมครับ
อย่างนี้ต้องลง story ครับลง story นะ
มาครับ สวัสดี16คนดูด้วย
1-2
อันนี้เขาเรียกรายการอะไรนะ
1-2 ครับ ฟ้าประทานครับครับ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเปิดแรกดิ โยโซมาสวยเจ้าอาฟาดลูกนี้โอ้โห
ที่กับ
กองเชียร์ก็มาเยอะนะครับกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งครับ
ปทุมได้แต้ม
กองเชียร์ของบ้านกวาวก็เยอะครับกองเชียร์ของ บ้านปทุมก็เยอะฮะ มาครับมาดูเกมเสิร์ฟ
2 เท่า
ของ วิวัฒน์ครับวิวัฒน์นั่นเองฮะ หัวเสิร์ฟไปลูกนี้เปิดแรกดีมาชมวงเงินยกมาสวยเจ้าอ้อยฟาดลูกนี้อาโอ้โห แม่บวกหนึ่งขอบคุณครับ
บ้านกวาวได้แต้ม
มีเสียงบวกหนึ่งครับสำหรับ น้อง นานาประสอนหรือน้องกีตาร์นะ โอเคสวัสดีน้องกีตาร์นะครับคิดถึงเหมือนเดิมครับ
2-3
2-3ครับมาดูเกมเสิร์ฟของบ้านปทุม วิวัฒน์เสิร์ฟไปเปิดแรกดีครับประจวบ โยกมาสวยฟาดลูกนี้โอ้โห เปิดไม่ได้ครับ
บ้านกวาวได้แต้ม
เอาเลยโอ้โหกองเชียร์ แล้วมีเสียงโห่ฮาว้าโคตรมันเลยฮะ เอาละครับ เอามาดูเกมเสิร์ฟของบ้านกวางครับโอ้โหกองเชียร์บ้านกวาง
4-2
กระตุ้นลูกทีมแล้วครับ ที่ไปจบวงเงินเสิร์ฟบ้านโอ้โหด้านซ้าย
ปทุมได้แต้ม
แต่ว่าลูกนี้ก็ติดเน็ตไป สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายทอดสดจาก iPhone 13 Pro Max นะครับ 256 จิกสีเซเลบูฮะ
4 3
เอา มาสองขวด เสือมาลูกนี้นะซ้ายเอกวิทย์เปิดดีโยกมาสวนฟาดลูกนี้เจ้าต้นโอ้โห
กระทิงได้แต้ม
ว้า อันนี้เจ้าต้นฟาดไปอีกเหลือฮะ สวัสดี15คนดูนะครับผมใครที่อยู่ด้วยกันก็ทักทายกันเข้ามานะฮะ แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้นักกีฬานะครับมาสีเท่ากันมาดูลูกเสิร์ฟของพี่จวบฮะ
4 เท่า
พี่จวบรู้ว่าจบวงกันได้ดีโอ้โหเสิร์ฟพลิกเล่นบ้านทีด้วยครับโอ้โห
ดี บ้านเก่าได้แต้ม
มาโอ้โหเกมนี้ มันจริงครับมันจริง มันจริงมันจริง มันจริงไม่ ผมบอกว่าคู่นี้เกมคุณภาพครับระดับ5ดาวเลยทีเดียวฮะ
4 5
เอามาเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟไปครับโอ้โหกองเชียร์มันกว่าครับโอ้โห
บ้านเก่าได้แต้ม
มีเสียงครับมีเสียงโอ้โห มาฮะมาฮะ เอามาดูเกมเสิร์ฟวิวัฒน์อีกทีฮะ
4 6
4-6ครับมา เสิร์ฟมาหยอดมาลูกนี้เจ้าออยเปิดแรกดีครับยกสองสวนเจ้าออมขึ้นฟาดลูกนี้โอ้โห
บ้านเก่าได้แต้ม
ไม่เหลือครับว่า เอาแล้วกองเชียร์ตอนนี้ฮึกเหิมครับฮึกเหิม กองเชียร์ปีศาจครับแม่ต่อเม็ดมันจริงฮะ มาดูเกมเสิร์ฟของวิวัฒน์ฮะ
4 7
วิวัฒน์เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเด็ดเอาเลยครับโอ้โห
บ้านเก่าได้แต้ม
กองเชียร์โหครับสนุกสนุกกันครับมา เอาเลยครับมา เอาเลยครับนี่ครับกองเชียร์ก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นนะครับ
8 4
ไปต่อเสียมาโอ้โหเกมนี้ดีกรีคุณภาพของเกมไม่ธรรมดาครับโอ้โหเจอไปมาเอกวิทย์เปิดได้ยกสองตัวเจ้าต้นขึ้นฟาดโอ้โหเต็มบล็อกแต่ว่าลูกมันหลุดออกไปครับ
กระทิงได้แต้ม
คนเมาจะนอนไม่ได้นอนมาดูตะกร้อสดดีกว่าโอเคขอบคุณมากครับน้องกีตาร์ครับ <laughs> มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดูเกมเสิร์ฟของประจวบวงเงินฮะ
8 5
ประจวบวงเงิน เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหเปิดแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยกสองมาสันแบ็กแก้ไขข้ามไปเปิดแรกโอ้โหเปิดแรกของประจวบ
กระทิงได้แต้ม
หลุดไปเลยนะครับ คนหนุ่มผ่านกล้องอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับหมาวิ่งผ่านกล้องฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
8 6
โอเคเอามาดูเกมเสิร์ฟของประจวบวงเงินฮะ อดีตนักเตะตะกร้อไทยลีกแพ้จังหวัดแพร่ครับนี่ครับประจวบวงเงินมาเสิร์ฟมาได้ยกสองโซเอกวิทย์เจ้าต้นฟ้าลูกนี้โอ้โห
ปทุมได้แต้ม
โอ้ไม่ก็รับไม่ได้ครับจังหวะนี้ พี่ทรง ผู้จัดการทีม ของบ้านปทุมก็อยู่ไม่สุขแล้วตอนนี้แต้มตามอยู่ ไม่ได้เล่นตะกร้อมา10 ปีแล้วครับพี่จวบแต่ว่าวันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับถือว่าเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวทำผลงานถือว่าค่อนข้างได้ดีทำได้ดีเลยทีเดียวฮะ7-8ครับมา
7-8
เสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟติดเน็ตเอง ว่า
บ้านเก่าได้แต้ม
เสิร์ฟเสียค่อนข้างเยอะครับสำหรับทีมบ้านปทุม โอ้โห มาก็แชร์ก็สนุกกันโอ้โหนี่สนุกจริงครับสนุกจริง
7-9
7-9ครับมา ดูเกมเสิร์ฟของพี่วัดนะโอ้โหแป๊บหนึ่งนี่ครับเมียโทรตามครับ <laughs> ตอนนี้ ครับผม 4 ทุ่มกว่าครับจะ5 ทุ่มละ
8-9
8-9ครับมา เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเลยยังไงโอ้โหลูกลงครับลูกนี้
ดีครับ ปทุมได้แต้ม
แม่สะใจเลยครับ แล้วครับมาดู เข็มเสิร์ฟลูกต่อไปครับของ ทีมบ้านกว่ามั้งครับ ทีมบ้านกว่าก็มีประจบวงเงินอาร์มแล้วก็ออยดำฮะ ฝั่งนี้ก็จะ
9 เท่า
9 เท่ากันครับมา เจอกันประจบวงเงินเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเปิดได้ดียกสองสวยเจ้าต้นฟาดลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
บ้านเก่าได้แต้ม
สวัสดี11คนดูครับที่ยังอยู่ด้วยกัน สวัสดีเจ้ากิมนพรัตน์สกุลออสด้วยเนี่ยมา ดูจันมิวใช่ไหม เอามา
10-9
10-9ครับมา เกมเสิร์ฟนี่ครับจบกันเลยมาหน้าหัวโอ้โห
บ้านเก่าได้แต้ม
ได้เกมเลยโอ้โหกองเชียร์
นักกีฬาสนามเปลี่ยนแดน
ก็สะใจครับว่าเปลี่ยนแดนครับมา โอ้โห พี่จบครับถือว่าวันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีฮะ โอ้กดหัวใจรัวๆมาขอบคุณมากครับขอบคุณมากหัวใจรัวๆฮะ
นักกีฬาพร้อมลงสนาม
น่เอามาครับ โอ้โหวันนี้
บ้านเก่าส่งครับ
ประจบวงเงินถือว่าทำผลงานได้ดีฮะ มิวอ้วนดี <laughs> มิวอ้วน เดี๋ยวต่อไปนะครับ11-9ครับ11-9ครับมาดูเกมเสิร์ฟว่าประจบวงเงินเอาเสิร์ฟไปโอ้โหเปิดซ้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โห
11-9
ลูกนี้ก็ออกครับ
บ้านเก่าได้แต้ม
ว่ากองเชียร์ก็โหฮามันสะใจครับ สนุกครับสนุกวันนี้โอ้โห ไหวเปล่านะกรรมการเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมเข้าไปสัมภาษณ์นะคำแต่โอ้โหรอบ8อยู่บ๊อบบี้ บ๊อบรอบ8อยู่
9-12
9-12ครับมา เสือมาลูกนี้โอ้โหเปิดแรงแตกครับโอ้โหเปิดแตกครับมาจบวงเงิน
ปทุมได้แต้ม
โอ้ เกมนี้ก็เป็นเกมยาวๆครับเกมยาวๆวันเดียวจบครับมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
10 12
12 ทีม มาดูเกมเสิร์ฟของวิวัฒน์สิวัฒน์สบาโอ้โหเปิดแรกดีประจวบ ยกมาสวยอ่อนละล้นแล้วโอ้โหยกล้นไปครับเจ้าออย
ปทุมได้แต้ม
มีเสียงกองเชียร์ด้วยฝั่งโน้นก็มีนะครับกองเชียร์ฝั่งโน้นก็มีนะไม่ใช่ธรรมดานะครับ <laughs> เอามา
11 12
11-12ครับมา ดูเกมเสิร์ฟของพี่วิวัฒน์ครับเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหไม่ข้าม
บ้านกวาวได้แต้ม
แบบนี้รอบดึกครับ สนุกสนุกกันครับขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เอามาดูลูกเสิร์ฟปทุมสู้ๆโอเค
13 11
โอเคตอนนี้ตามอยู่ครับ13-11ครับจันช็อต แก้เกมยังไงดี วันนี้เกมเสิร์ฟน่าจะหลบหนีเปิดแรกยก2มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แก้ไขลูกนี้ออกครับโอ้โห
ตะกร้อออก บ้านกวาวได้แต้ม
โอ้โหบ้านกวาวบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเนี่ยบ้านกวาว นี่ครับโอ้โห
นักกีฬาสลักครับทีมบ้านปทุมขอเวลานอก
โอ้โหบ้านปทุมต้องขอเบรกเกมไว้ก่อนครับว่าสวัสดีสี่คนดูทักทายกันเข้ามาได้ครับผมโอ้เกมยิ่งสนุกครับยิ่งดึกยิ่งสนุกครับ อยู่ในรอบนี้รอบสำคัญฮะ หมาวิ่งผ่านกล้องเยอะเลยเกินครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอาจะ นะครับอะไรอย่างเงี้ย จบวงเงินครับตัวทีเด็ดของบ้านกวาวครับ ทั้งหมดกี่ทีมทั้งหมด12ทีมครับแข่งวันเดียวจบครับ
พี่จวบ พี่จวบ ไปทางอื่นหมด ตามสบายจบ ไอ้จบตามสบายมึง
มันดัดมาได้จัง
ไอ้เต้ามึงตามสบายมึงเลย
เอาละครับมา สวัสดี15คนดูครับที่ยังเหนียวแน่นที่ยังอยู่ด้วยกันครับผม เมื่อกี้คนดูไปถึง
หมดเวลาครับ
100กว่านะครับตกใจหมดนะครับตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้
นักกีฬาพร้อมลงสนาม
ไม่ได้นอนแล้วน้องดูแต่ดูเตะแล้วก็โอเคน้องกีตาร์ครับขอบคุณมากครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่ประจวบวงเงินครับ
14 11
แล้วนี่ออกเวรไหมอย่างนี้
พี่ประจวบจะเสิร์ฟไปทางไหนครับเสิร์ฟไปลูกนี้เสิร์ฟออกไปเลยครับ
ปทุมได้แต้ม
จะเล่นงานที่หน้าขวาครับแต่ว่าลูกนี้ก็หลุดออกไปฮะ นี่ครับกองเชียร์ของทั้งสองทีมครับ เยอะเยอะเยอะทั้งสองทีมนะฮะกองเชียร์
14 12
14-12ครับมา4-12แบ็คเก่าแต่ว่าบ้านกว่าโอเคเก่ามากครับพี่ยศฟาดลูกนี้โอ้โห ติดบล็อกเต็มเต็มเลยครับโอ้โห
กาวได้แต้ม
สะใจเลยครับเจ้าอาม บล็อกเต็มๆครับสำหรับรอบนี้ฮะ เอาละครับมีแก้ไข
นักกีฬาครับพี่ครับ
เอาใส่เตียวแดงเก่งเลย
หน้าหวงนะหน้าหวงนะ
เอาละครับมา
12-15
สู้สิมา370เสิร์ฟมาลูกนี้เปิดได้ดีโยกสองสวนเจ้าอับฟาดลูกนี้โอ้โห
ลูกดี
ลูกนี้โอ้โหเจียวนี้
บ้านกาวได้แต้ม
โอ้กองเชียร์ลุกขึ้นเฮเลยครับ มันครับมันคู่นี้ เอาเลยครับแลกกันแล้วครับ
12-16
12-16ครับมา เสิร์ฟไปลูกนี้หยอดมาลูกนี้เจ้าออยตักได้ลูกแรกโยกมาเจ้าอ้าม ฟาดลูกนี้โอ้โหเต็มเต็มบล็อกเลยครับโอ้โห
ดีปทุมได้แต้ม
เอกวิทย์ขึ้นมาบล็อกนี้เต็มๆเลยฮะ โอ้โหอะไรครับกระตุ้นลูกทีมครับเอกวิทย์ศรีพิลม นักเตะระดับดีกรีตัว เขาเรียกตัวนักเตะอาชีพนะครับสำหรับ เอกวิทย์หมายเลข17 ครับ13-16ครับ
13-16
จบหน้าวงกันเนาะ
เสิร์ฟมาลูกนี้หยอดมาเปิดแรกดีครับยกสองมาสวยขึ้นฟาดโอ้โห
บ้านกาวได้แต้ม
กองเชียร์นี่มันแล้วครับโอ้โห มาครับมาครับ โอ้กองเชียร์บ้านปทุมก็เงียบไปแล้วฮะตอนนี้ เราแข่งกันเซตเดียวเท่านั้นครับ สูสีกันมากครับ สูสีกันมากๆเจ้าสูสีกันเจ้าน้องกีตา มา ดูเกมเสิร์ฟของพี่ประจบครับ
17-13
17-13ครับมา
จบลงเลย จบลงเลย
7-10เสิร์ฟเข้าไปเปิดได้โอ้โห ยังไงยังเก็บได้โอ้ลูกเตะออกไปครับโอ้โห
ออก บ้านกาวได้แต้ม
ยังไงกันครับเนี่ยโอ้โหกองเชียร์ก็เยี่ยมกองเชียร์บ้านกวาวได้เฮกันเยอะเลยครับมา โอ้โหเอาเลยครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับไม่แน่ เปิดหัวมาเลยทีมบ้านปทุมนี่จะเป็นต่อนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาเกมอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ
ตะกร้อครับตะกร้อตะกร้อนะครับตะกร้อ
มาฮะ มาไปดูเกมเสิร์ฟของประจบวงเงิน
18-13
อดีตนักเตะดีกรี นักเตะของจังหวัดแพร่ครับนี่ครับโอ้โหเปิดแรกดีเอกวิทย์ยกมาลดลงมาเปิดแรกดีเจ้าอาร์มขึ้นฟาดหัวเสาโอ้โห
บ้านกาวได้แต้ม
โอ้โหอะไรครับ ต้นผิดฟอร์มใช่ครับผิดฟอร์มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหอะไรกันครับนี่อะไรกันครับนี่ สวัสดีครับใครที่ยังอยู่ด้วยกันก็ทักทายกันเข้ามาได้นะฮะ
ไปด้วยกันนะยังไงมัน
เอามาลุยกัน
ครับ
แค่มา แค่แปร
19-13
19-13อ่ะ ประจบวงเงินเสิร์ฟครับเสิร์ฟรอดมาลูกนี้เปิดแรกดีครับเอกวิทย์โตนยกมาฟอดฟาดลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับ
ลูกดี ปทุมได้แต้ม
ไปยังไปยัง ไปยังเนาะ
มาฮะมาฮะ มาครับมาครับเกมยังไม่จบครับ
ไม่นับศพทหาร
14-19
14-19ครับมา
เยี่ยปี้น่ะ
เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โหลูกนี้ลงเต็มๆครับ
ตะกร้อดี
ลงเต็มๆครับเอาแล้วครับปทุมเริ่มตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ปทุมได้แต้ม บ้านกาวของนอกครับนักกีฬาเสีย
โอ้โหบันกว่าของเวลานอกมากครับต้องเบรกเกมมาฮะตอนนี้ สถานการณ์ เริ่มแบบเริ่มไล่เริ่มทีมอีกทีมเริ่มไล่ขึ้นมาครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะครับขอบคุณหัวใจรัวๆครับ เราต้องเบรกเกมกันนิดนึงฮะ ครับบ้านกวาวตอนนี้กำลังเป็นต่ออยู่นะฮะ ขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณหัวใจรัวๆจากน้องกีตาร์ด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหมือนกันนะครับน้องกีตาร์ครับคิดถึงเหมือนเดิมครับ มาครับมาลุยกันต่อครับ มา
เวลาครับพร้อมลงสนาม
ลงสนามครับมาลุยกันต่อมาอีก นิดเดียว
ห้องเอาเลยห้องเอาเลยห้องเลย
เอาเลยครับตอนนี้เกมสูสีครับคู่นี้
15-19
15-19ครับมา ดูเกมเสิร์ฟของวิวัฒน์ครับวิวัฒน์เสิร์ฟมาเปิดไม่ได้ครับโอ้โหประจวบวงกันเปิดแตกครับ
บ้านปทุมได้แต้ม
บอกเลยว่าแตกครับ เอาเลยครับเบรกเกมก็เบรกไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ทางด้านปทุมก็ไม่ยอมฮะ รอบนี้คือใครแพ้ตกรอบทันทีฮะในรอบ
16-19
quarter final หรือว่ารอบ8ทีมสุดท้าย เสิร์ฟมาวิวัฒน์หน้าซ้ายโอ้โหเนี่ย2แต้มรวดเลยตั้งแต่
ปทุมได้แต้ม
เบรกเกมมาครับรอบอะไรแล้วครับรอบ8ทีมครับ รอบ8ทีมแล้วครับตอนนี้รอบ8ทีมแล้วนะครับ นะครับกดไลค์มารัวๆแล้วครับตอนนี้เพราะว่าได้2แต้มรวดครับขอบคุณจันจอร์ดครับ
19-17
กลับบ้านนอนดูสบายใจดีกว่าจันจอร์ดบอกเอามาดูเกมเสิร์ฟของประจวบวงเงินเสิร์ฟไอ้โอ้โหเปิดแรกดีครับจะต้นโยกมาสวยฟาดลูกนี้โอ้โห ได้แต้มครับ
ปทุมได้แต้ม
โอเคครับขอบคุณน้ำยาล้างหัวเทปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้ำยาล้างหัวเทปจากบอเบียฮะ มาครับขอบคุณหัวใจรัวๆจากน้องกีตาร์ด้วยขอบคุณมากครับสนุกทั้ง2ทีมครับผม
เอาช่องดอก ช่องขวา
19-18
19-18โอ้โหสุดสีครับ แทบจะพลาดไม่ได้เลยครับ หลังจากขอไว้แล้วนอกมาก็ได้3แต้มรวดเลยครับไปตื้นขึ้นมาฟาดลูกนี้โอ้โหจบมิดเลยครับเอาเลยครับ
ปทุมได้แต้ม
ตอนนี้19เท่าแล้วครับอะไรที่แน่ๆก็ไม่แน่เลยครับตอนนี้ โอ้โห
ประสบการณ์สูง
อะไรที่แน่ๆก็ไม่แน่นะครับโอ้โหอาจารย์จอร์จก็กดไลค์มารัวๆเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์จอร์จนี่เชียร์บ้านปทุมครับมา
19 เท่า
19 เท่ากันครับเชียร์ทีมเสื้อดำโอ้ยเสื้อดำก็ตีตื้นมาเรื่อยๆนะครับน้องกีตาร์ เสือมาหน้าซ้ายโอ้โหเปิดแรกดีครับเจ้าเอกวิทย์ยกมาสวยฟาดลูกนี้โอ้โห
ดีปทุมได้แต้ม
เนี่ยของเล่นให้พอนะ เอาเลยครับตอนนี้โอ้โหหลังจากขอเวลานอกมาเนี่ยครับทางด้านของบ้านปทุมก็ได้5แต้มรวดเลยครับโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆมา โอ้โหขอเวลานอกปุ๊บโดน5แต้มรวดเลยครับว่า
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
โอ้โหพลิกกลับมาได้เปรียบแล้วครับตอนนี้บ้านปทุม เอาละครับกองเชียร์ของทางด้านของก็เริ่มโห่ฮาแล้วครับว่า สวัสดีคุณกรณ์และป้าด้วยนะครับ
20-19
20-19ครับมา ได้หรือเปล่าครับ สมาลูกนี้เปิดแรกดี เจ้าอามฟาดลูกนี้โอ้โหออกไปเองโอ้โห
ทดสอบครับ
พลิกกลับมาแพ้
20
อะไรกันครับเนี่ย
ผลการแข่งขันปทุม
อะไรกันครับเนี่ย
บ้านปทุมชนะทีมบ้านเปา 21-19 นักกีฬาพักครับ
โอ้โห ขึ้นแท่นก่อนเนี่ย โอ้โหสบายใจอาจารย์จอร์จบอกสบายใจโอเคขอบคุณมากครับ ว้า สุดยอดจริงครับคู่นี้ โอ้โหเดี๋ยวต้องเข้าไปสัมภาษณ์นักกีฬาแป๊บหนึ่งนะฮะ พี่วัดครับพี่วัดพี่วัดครับพี่วัดเป็นไงบ้างครับ
กดดันที่ไหน
กดดันโอ้
ต้นเกมไปไม่ได้ครับต้น
โห
เกมฝืด
โอ้โหก็เตะฝืนแล้วก็มาพลิกมาในช่วงท้าย
ไปเกม
โอเคครับเดิมเกมเสิร์ฟกลับมาได้ในช่วงท้ายโอเคขอบคุณมากครับสุดยอดครับโอเค